แต่ต้นแบบมันก็ต้องโดน volume แล้ว จากแสดงต้นแบบมันก็ต้องอยู่ volume volume ใหญ่นะครับอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ใช่
นะครับมัน space มันจะได้
ใช่ มันขึ้นอยู่ว่าอะไรไง
ครับ
บางทีก็มีตู้
ครับ
สมมติกระเบื้องเชิงชายเนี่ยมันก็ใส่ตู้ใส่อะไรมันมีของเล็กๆน้อยๆเอามาหมดอะให้มันเต็มพื้นที่ว่าบางทีอาจจะมีส่วนที่มันไม่ใช่เอามาไม่ใช่งานติดตั้งแต่เป็นงานใน
เป็นตู้ อ่า
process อะ
ครับผม
ใช่ไหมเออนั่นน่ะเพื่อให้มันรู้ว่าทำยังไงยังไงอย่างกับบอลอย่างกับทองแดงของคุณสมยศที่บอกให้เก็บเอาไว้นะเศษๆนะ เอาไปขายหมดแล้วมั้งนะ ขอคุณเบียร์
ครับ
อะไรเมื่ออย่าลืมนะจีนเนี่ยพอทำ museum ในหลังจากที่มันเลิกเป็นคอมมิวนิสต์โดยแท้แล้วเนี่ยมันต้องไปหา ของมาเก็บเอาไว้ทำ museum นะเราเดี๋ยวจะไม่มีของนะ ต้องเก็บเพราะเราไม่ได้เอางานสำเร็จเราเอางานที่มันอยู่ใน process นะ
ครับงานกำลังกระบวนการของมันนะครับ
ใช่
ผมจะเก็บอะไรไหมครับ ขายหมดแล้วมั้งฮะ
เนี่ยก็วันนั้นผมพูดไอ้แบบพิมพ์เพิ่มอะไรนะท็อป
อ๋อพิมพ์ให้พิมพ์ต้องเก็บ ทองแดงน่าจะขาย แต่ถ้าเศษทองแดงก็น่าจะขายแต่ถ้าพิมพ์เขาจะเก็บ
ก็เศษทองแดงที่ว่ามันมันปั๊มเอาไว้แล้วเขาตัดเป็นเศษนั้นนะขอเอาไว้หน่อยสิ
ครับ แต่พิมพ์เขาเก็บแน่นอนครับเขาจะปั๊ม
เอาแล้วถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นถ้าโดยหลักการแล้วผม เราจะทำไงให้ให้ใคร ทำหน้าที่
เป็นเศษที่ไม่มีรูปร่างหรืออะไรครับเศษ
ไม่ไม่พูดถึง ไม่ใช่เศษที่มันอย่างกับไอ้ตัว curve
ยิง
อะไรต่างๆที่เขาปั๊ม
โมนที่ปั๊มเชิงชายอะ
เออที่ปั๊มอ่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นแม่พิมพ์ปั๊มมากกว่าที่เขา
โมน
ไอ้นั่นมีอยู่แล้วเข้าใจแต่ว่าไอ้ตัวที่ปั๊มแล้วที่เวลาเขาประกอบแล้วก็ต้องตัดเป็นเศษนะอยากจะให้เก็บเอาไว้สักหน่อย
เก็บนั่นนะ อ๋อเศษที่เป็นอ๋อ
ใช่แต่นี้ ที่ถามก็คือว่าเราจะให้ใครช่วยด้านหน้าที่ตรงนี้หน่อยเพราะว่ามันต้องรวบรวมไปเรื่อยๆอ่ะ
ท็อปท็อป
อืมมันต้องมีอ่ะ
คุยกับสมยศได้ดี เหมือนว่าเศษเศษที่ปั๊มเสร็จแล้วอ่ะแล้วมันตัดก็เหลือเศษ
อย่างกับที่โรงหล่อเนี่ยคุณถวันเนี่ยนั่นระบานเลยทำไงอ่ะ เราก็เอามาได้ไง แต่ใครอ่ะใครจะทำหน้าที่นี้ให้ทีไม่ใช่เฉพาะคุณสมยศคือทุกที่อ่ะที่มันเกี่ยวข้องแล้วมันมีอันนี้อยู่
รวม รวบรวมมา
ใช่ไม่งั้นไม่มีไม่ได้นะ ผมทำคนเดียวอ่ะ
ไม่งั้นก็ทำ ในที่ตรงนี้ครับกั้นห้องอะไรชั่วคราวไว้ก่อนเรามาเก็บไว้กองไว้ที่นี่ก่อน
ไม่ไม่ไม่ไอ้ที่เก็บก็ไม่มีปัญหาหมายถึงว่าคน
จะได้
ใครจะมีหน้าที่เออตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมไปหาคิดวิธีกันไม่งั้นมันมันไม่ได้มันเหมือนต้องทำเองทุกอย่าง ไม่งั้นมันไม่มีของจัดแสดงนะ
ใช่ครับ
โอ้โหของจัดแสดงนี่สำคัญจะตาย เขาต้องไปซื้อต่างประเทศมันแลกกันด้วยซ้ำคือไอ้นี่มัน process นะพอมันเลยไม่ใช่งานที่มันมีอยู่ติดตั้งไม่ใช่งานในในกระบวนการนะเราอยากจะได้
รูปภาพอะไรเงี้ยทุกอย่าง
เดี๋ยวต้อง list รายการออกมาไหมครับอาจารย์
คุณเบียร์เอางี้นะถ้ามันมี
ถ้าถ้า list รายการมามันจะง่ายมันจะได้วิ่ง
ไม่ใช่มันคือถ้าได้ของแล้วทำทะเบียนไง
ครับ
เออพอได้ของมาลงทะเบียนแปะนู่นแปะนี่กดทะเบียนของที่จัดแสดง
ก็นั่นนะครับ
ไม่เกี่ยวกี่ชิ้น หมายถึงว่าอย่างนั้นเนี่ยของคุณเบียร์เนี่ยผมก็เอาไปเขียนหมายเลขห้าอันนี้ก็ห้า เป็นพิมพ์อันนี้อ่ามันก็ได้ละมาทะเบียน เหมือนเหมือนที่ว่าทำทะเบียนโบราณวัตถุนั้นน่ะ
อืมครับ ครับทะเบียน
อืมเราก็จะทราบว่าเราไม่ได้ของเท่าไหร่แล้วถ้าซ้ำเราก็เอาดีลีททิ้งทีหลัง
วัตถุ
อืมเช่นงานในขั้นตอนการหล่องานในขั้นตอนการทำปั๊มทองแดง ใช่ไหมเออ ไม่งั้นเดี๋ยวพอเสร็จแล้วไปหาที่ไหนอะ อืมต้องหาโรงนะ
ที่
หาโรงเก็บก่อนนะแล้ว
ถ้าถ้าไม่ไม่เก็บต้อง
เราไปรวบรวมไว้ที่หนึ่ง
ไม่เก็บนี่มาเก็บทีหลังไม่น่าจะยากนะ
อืม
ไม่เก็บเลยอ่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวต้องมาทำของปลอมขึ้นมานั่นน่ะ เนี่ยอย่างงานที่ที่หัวกระไดนะสาวเวสสุวรรณนะพอสแกนแล้วมันก็เก็บไว้นะแม่เอาอย่างนี้คุณเบียร์ ไม่ใช่โยนทิ้งนะ ผมเห็นเริ่มโยนแล้วนี่ <laughs> เอออืมอีกเยอะมาก ไม่งั้นนะยุ่ง อืมมันต้องมี อันนี้ก็เหมือนกันอยู่นะแต่ตรง อันนี้รูอะไรเนี่ยคุณเบียร์
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ดูไปอย่างนั้นลูกนิมิตครับ
ทำไมมันเยอะจังอะ
ผมแบบปั๊ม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  section มาอีกที
นี่ลูกนิมิตเหรอ
ลูกนิมิตครับ
เป็นทางก็ยาว
มาอยู่ตรงนี้ได้ไง
เห็นว่าจะเลือกหลุม อ๋อ เลือกหลุม
พระประธานนี่นะครับอาจารย์
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกนิมิตแต่ลูกนิมิตมันต้องอยู่เสมาไม่ใช่
มันจะมีที่เขามีขอลูกจำนะว่าเรียกว่าหลวงพ่อขอลูกใจตรงกลางอันหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว
แล้วก็มีตรงหน้าหรือว่าจะเป็นสายตาพระอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆลูกนิมิตก็ในโบสถ์นะไม่มีในวินัยนะ
ครับ
ไม่มี
ครับ
คิดเอง
ครับ
ลูกนิมิตนิมิตเสมามก็ระหว่างพื้นที่ไง
ครับมัน
ไม่ใช่มาอยู่โดดเดี่ยวลูกเดียวไม่ใช่ มันติดมาจากพระพุทธเจ้าไงแล้วก็มีพระอรหันต์แปดทิศเนี่ย ซึ่งไม่เกี่ยวเลยจริงมีสี่ลูกก็ได้ที่มุมแล้วชักเข้าไป มีทั้งพันลูกก็ได้ <laughs> แต่ห้ามมาเรียงกันยาวๆนะว่าเป็น
แต่ภาพเยอะครับอาจารย์
เออ
จะแย่งกันฝัง
เฮ้ยความให้ความหมายเข้าใจผิดเพี้ยนนะ เนี่ยว่าตามๆกันเนี่ยมีปัญหาเยอะ
สามลูกก็ได้
ใช่ สามลูกก็ได้ไงวางงี้ไงแต่ถ้าคุณวางทักพันลูกไปอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ ระยะเนี่ยเราถึงพรหมโลกอะ เขตคุณขึ้นไปโบสถ์ไปบวชบนดาวดึงส์ก็ได้ถ้ามันอยู่ตรงกันอะ ไม่รู้อะ โบสถ์บนหลังคาโบสถ์ก็ได้ ขอให้อยู่ในเขต ใช่ไหม
เดี๋ยววางไม่ดีสีมาซ้อนกันอีก
อืมจะเป็นสีมาเป็นสีมาสังกระ อืมบวชไม่ได้บวชแล้วไม่เป็นพระ
ใช่ครับไอ้ขึ้นทะเบียนมันจะเป็นงานของใครอะ
ก็ไม่รู้สิกูก็พูดอย่างเงี้ยกูก็ปวดหัวเพราะว่ากูทำงานคนเดียว ไอ้การจัดเก็บการทำทะเบียน มันไม่ใช่งานที่ว่าใครว่างไปทำไงมันต้องเป็นวิชาการดิ ผมเคยเรียนวิชา museology นะโอ้โหมันซับซ้อนมากแต่สุดท้ายเนี่ย การขึ้นทะเบียนของที่จะจัดแสดงสำคัญที่สุดเพราะมันจะทำให้เราออกแบบได้ ไม่งั้นมันอยู่อยู่ตรงไหนอันนี้เล็กใหญ่มันบางอันติดที่มันทำไม่ได้ถ้าไม่มีการลงทะเบียนของจัดไม่ได้ ไม่ใช่เอามากองโครมเอาไปวางไม่ใช่นะ มิวเซียมไม่ใช่แบบนั้นโรงเก็บของดีงั้นนะ มันต้องแยกประเภทหมวดหมู่นะ แล้วก็ถ้ามองในแง่ของคุณค่าทางด้านการจัดวางก็อันไหนวางผนังอันไหนวาง สเปซแค่ไหนอย่างเงี้ยอืมมันยากอ่ะก็คือที่พูดขึ้นมาอย่างเงี้ยผมพูดว่าโดยหลักการมันต้องมีคนทำหน้าที่นี้แล้วถ้าไม่มีก็ทำไม่ได้ มันมันเริ่มติดตั้งแต่การออกแบบแล้วเนี่ยวางอะไรอะไรกูจะไปรู้เหรออยู่ไหนบ้างอ่ะใช่ไหมมันต้องเอาตรงนั้นมาดูด้วยมันก็รู้เฉพาะที่มันที่ผมทำนะนะ ที่โรงหล่อที่นู่นที่นี่